สวัสดีนะท่านผู้ชมนะที่ติดตามช่องโอ้เชียงรากนะฮะ วันนี้ผมพา ทุกท่านนะฮะมาที่วัดรางหมันนะฮะกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะ มา ชมวัตถุมงคลนะที่ยังตกค้างอยู่ ที่วัดนะที่หลวงปู่แผ้วท่านได้ปลูกเสกไว้นะผม ว่าจะมีอะไรบ้างนะพร้อมกับชมบรรยากาศรอบๆวัดนะผมติดตามชมนะฮะ วัดรางหมันนะหรือวัดประชาราษฎร์บำรุงนะตั้งอยู่ที่ตำบลรางพิกุลอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะฮะ หลวงปู่แผ้วนะปัจจุบันท่าน มีอายุ 99 ปีนะถือว่าท่านอายุยืนมากนะฮะ วัตถุมงคลที่โดดเด่นของท่านนะที่เอ่ยไปแล้วใครต้องรู้จักนั่นก็คือเหรียญใบขี้เหล็กนะซึ่ง สร้างประสบการณ์มากมายให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาและผู้ที่นำไปใช้นะฮะ รวมถึงตะกรุดเครื่องรางนะฮะผมและเหรียญรุ่นต่างๆของท่านนะที่ท่านได้ ทำออกมานะ
มาหาเขาไม่ทำมันพอดี อยากให้มา อยากให้มา ไม่ใช่เลยไม่ได้อะไรแบงค์ ไปฆ่ามัน ใครมึงรู้ได้ไงว่ากูจะ พูดเหรอ ว่าไอ้วิทย์บอก มึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ ไม่วะโอ้นึกว่าไม่ โอบะ ป้าเทปไหลสดว่าอะไรโอบะ ป้าเทปไหลสดว่าอะไรโอบะ ว่าอะไรเอาอะไรมาเป็นนายก เอาคนอะไรมาเป็นนายกได้ โอบะบอกว่าเมื่อก่อนอะออกงานวันละ40,000นะ ต้องนั้นต้องวันอยู่ด้วยกันนานๆได้ปี
สำหรับการเช่าวัตถุมงคลที่วัดนะก็ถือว่าเป็นการได้ทำบุญอีกช่องทางหนึ่งนะซึ่งรายได้จากการที่เราได้ไปเช่าวัตถุมงคล จากทางวัดเองโดยตรงนะครับผมรายได้ส่วนหนึ่งก็จะเอาไป สร้างวิหารบำรุงศาสนสถานในวัดเองนะหรืออาจจะเป็นค่าใช้จ่าย อื่นๆนะภายในวัดด้วยนะผม ก็ถือว่าเป็นช่องทางการทำบุญอีกช่องทางหนึ่งนะผม
ซ้อมาวันนี้กู ซ้อ KFC ไก่นั้นมาให้ ไอ้น้องนะว่ารถไฟฟ้าคันหนึ่งรถจักรยานไฟฟ้าต้อง นะว่า ได้ประมาณซื้อไว้ เนี่ยไม่รู้จะว่าจะกี่ลม
เบียร์ 3 ล้อเหรอ
และสำหรับสุดท้ายนี้นะผมก็ลาไปด้วย วัตถุมงคลของหลวงปู่แผ้วนะผม แล้วคลิปหน้านะยังมีต่อนะผมจะไปตามหา วัตถุมงคลของหลวงปู่แผ้วนะผมที่ออกต่างวัดอีกหนึ่งวัดนะผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมกด สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะผมแล้วจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเจอกันอีกวัดหนึ่งนะผมจะเป็นวัดไหนที่ใดนะผม ขอบอกเลยนะผมไปเจอของตกค้างเป็นกุมารทองของ หลวงปู่แย้มที่ท่านได้เคยปลุกเสกไว้ด้วยนะผม อย่าลืมนะผมกดสั่นกระดิ่งและจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ